ตายายเนี่ย ปู่คิดว่า มันมีเลข8 มันก็ฝันไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเลขไหม
อืม
เกี่ยวกับเลขที่ฝันเห็นว่า
ปู่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเข้าอยู่ในตัวของเลขไหมแค่นั้นแหละฝัน แต่ก็ฝันเกี่ยวกับ การเจอ บรรพบุรุษอะไรประมาณนี้เนาะ เจอปู่ย่าตายายที่ท่านเสียไปแล้วนะ
ใกล้แล้วนะพิธีดอนตา
ใช่ตอนนี้ก็ท่านก็เลยมาสื่อ ในลักษณะว่าฝันนิมิตฝันนั่นแหละ
โอเคครับ
ถามลูกหลานด้วยว่ากินข้าวเที่ยงกันไหมอะไรเงี้ย จะได้กินข้าวด้วยกัน มีอะไรเราก็กินไป ตามมีตามเกิดนั่นแหละ
ที่เลขที่ปู่ฝันว่าเลขอะไรนะคะ
งวดที่แล้วใช่ไหม
วันนี้ค่ะ
ก็มันยังคิดอยู่ว่ามันเข้ากับตัวเลขไหม <laughs> นั่นเองฝันเห็น ปู่ย่าตายายนะ ฝ่ายญาติทางพ่อนะ มันก็มา ก็ช่วงที่ มันก็ว่าในลักษณะที่ว่าช่วงที่เรากำลังปฏิบัติสวดมนต์อยู่เนาะแต่นี้ในนิมิตนะท่านก็เดินขึ้นมา ท่านก็ยิ้มเนาะมาทั้งสองท่านเลย นะ ปู่สุรินทร์ ชื่อท่านเนาะปู่สุรินทร์แล้วก็ยายกระปุ่ม
ค่ะ
ยายกระปุ่ม ย่าปุ่มปู่สุรินทร์นี่แหละ มันก็มายิ้มยิ้มก็ไม่ได้พูดอะไร ก็เดินวนไปวนมาดูศาลา พวก ในช่วงนั้นก็ปู่ก็กำลังปฏิบัติสวดมนต์อยู่กับลูกๆหลานๆนุ่งขาวห่มขาวเหมือนทุกวันนั่นแหละในความฝัน ท่านก็เดินเหมือนว่าเดินทำอย่างนี้ ปู่ก็ท่านสูงเหมือนหลวงปู่สวงนั่นแหละ เพราะว่าท่านก็เคยบวชอยู่กับหลวงปู่สวงเหมือนกัน ปู่ พ่อของพ่อปู่นี่แหละ ท่านไปบวชอยู่สังขะหลายปี ท่านก็อยู่ เคยได้ยินไหม ตอนนั้นท่านก็บวชอยู่เป็น คู่กับหลวงปู่เรานี่แหละหลวงปู่สวงที่อยู่สังขะอยู่ แถวบ้านโจกบ้านอะไรแถวเนี้ยสังขะเนี่ยอำเภอสังขะ ที่สร้างมีรูปปั้นช้างมี อะไรหลายๆอย่างท่านเป็นคนชอบปั้นเนาะแต่ท่านเสียไปประมาณปีที่แล้วนี่แหละ
ปู่ข้าวแห้ง
ไม่ใช่นะปู่ข้าวแห้งท่านก็เคยไปอยู่ตรงนั้น ปู่อะไรนะดูสิ
หลวงพี่ประเสริฐนี่ยังอยู่ไหมปู่
หลวงพี่ประเสริฐ
ค่ะที่เป็นเณรที่เดินด้วยกับท่าน ปู่สูงแต่ก่อน
อันนี้ก็ไม่ค่อยจะรู้ประวัติท่านเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ที่รู้ก็คือหลวงปู่ ที่ท่านสร้างทั้ง อยู่ในเขตนั่นน่ะปู่ก็เคยได้ไปร่วม ตั้งศาลในหนองตรงนั้นมันแรงมาก ก็มีงูใหญ่งูดำอะไรชาวบ้านเขาก็เห็นกัน ก็มีปู่ประสาทเนี่ยอยู่ ริมภาคเนี่ยเนาะมันก็พาไป ก็ไปสถานที่ของท่านปฏิบัติอยู่ตรงนั้น แต่ตอนก่อนที่จะไปเนี่ยปู่ฝันว่าท่านมาหา ให้ไปช่วยสวดเสริมอะไรตรงนั้นปู่ก็เลยทางปู่ประสาทเขาก็มารับไป แล้วก็ คือแรงอ่ะตรงนั้นแรงมากอันนี้พูดถึงประวัติที่ว่านิมิตเห็น พ่อของ พ่อนี่แหละปู่นั่นแหละท่านขึ้นมาบนศาลา แล้วท่านก็ยิ้มมองหน้าแล้วก็ยิ้มแล้ว ก็ไม่ได้พูดเรื่องเลขเรื่องหวยเรื่องเบอร์เรื่องโชคอะไรนะ ก็ฝันประมาณนี้นะฝันเมื่อคืนก่อนนี่แหละ
มานี่ใช่ไหมคะ
มาบนศาลานี่เลย
มาตำหนัก ศาลานี่
ทั้งย่าเลย ทั้งผัวทั้งเมียแกนั่นแหละ ก็ถือว่า ท่านน่าจะมาพอใจหรือมา
มาเยี่ยมเยียน
ดีใจกับลูกกับหลานที่ได้ปฏิบัติอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าหรือท่านจะได้บุญได้กุศลเวลาเรากรวดน้ำก็จะอุทิศส่วนกุศลให้ท่านตลอด ทั้ง ตายายทั้งปู่ย่า พอใกล้จะถึงเขาเรียกว่าเบญทมเนาะ
ค่ะ
ประเพณีพื้นภาคพื้นบ้านเราตรงนี้
โดนตา
โดนตาแต่มันก็แปลกปีนี้มานิมิตเห็นท่าน คือ มันหลายปีแล้วนะท่านเสียไปประมาณเกือบ40 กว่าปีแล้ว แต่เพิ่งนิมิตเห็นท่านเมื่อคืนก่อน ก็ถือว่า ท่านก็น่าจะรับรู้ว่าลูกหลานได้ ยึดหลักในทางพระพุทธศาสนาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมท่านคงจะได้บุญได้กุศลด้วยนั่นแหละ มันก็มี บารมีได้บุญกุศลก็ได้มาหาลูกหลานในศาลาตรงนี้
ค่ะ
ที่ปฏิบัติปู่ปฏิบัติตรงนี้ ในฐานของปู่สวง นะ
อืม
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่แต่ถ้าให้ปู่ มองไปในเรื่องตัวเลขนะ หรือในเรื่องของ ตัวโชคมงคลอะไรประมาณนี้แน่นอนเมื่อเรานิมิตเห็นปู่ เห็นย่าอย่างนี้ก็ถือว่าท่านมาให้โชคนั่นแหละ
อืมบ้านเลขที่เหรอคะ
บ้านเลขที่เนาะถ้าพูดไปแล้วก็บ้านเลขที่ปู่ก็
ค่ะ
77/1
77/1
77/1
อืม
แต่ทีนี้มี ลูกศิษย์ทางศีลทางพรหมคาตเขามาจุด ขอแม่วิลาวันจุดธูปเขาก็ได้264
264
264 4ใช่264
อืม
เขาก็ตีกลับไปกลับมาเขาก็นั่นนะ แล้วก็ นู่นนะ แม่ครู เขาก็จุดธูปขอปู่ก็ให้62เต็มๆงวดที่แล้วนี่แหละ
งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว อืม
เขาก็แอบไปขอ คนเดียวก็ซื้อธูปเขาก็บอกว่าขอปู่เอา ครับก็ดีแล้วที่ปู่ให้
ปู่คะหนูเพิ่งมาเนาะมาเห็นรูปปั้นหลวงปู่สวงที่นี่
อันนี้ก็
ปู่
ปั้นตอนนี้มี เจ้าภาพอยู่2รายเนาะก็เป็นเจ้าภาพหลัก เราก็ต้องการอยากจะให้ ตรงนี้ได้ประดิษฐานองค์พระ มหาจักรพรรดิเนาะตอนนี้ก็ปั้นไปแล้วประมาณ 80% ก็ออกพรรษาก็น่าจะได้ อัญเชิญท่านมาประดิษฐานองค์ท่านมาประดิษฐาน
ค่ะ ปู่สวงนี่ปกติเขาบอกว่าเป็นปู่ที่เรื่องได้เรื่องของโชคลาภ
ใช่ทั้งหมดเลย
ได้เรื่องของโชคลาภหน้าที่การงานความก้าวหน้า
ใช่ ใช่ ท่านเป็นโพธิสัตว์ที่ช่วยเหลือลูกหลานได้
อืม
ท่าน ละสังขารไปไม่รู้กี่ครั้งแต่ท่านก็ไม่ยอมเข้านิพพานเนาะ
ค่ะ
ท่านก็จะอยู่ดูแลลูกหลานช่วยเหลือลูกหลานถ้าลูกหลานคนไหนอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในกรอบประเพณีอันดีงาม เคารพนับถือท่าน ท่านก็สามารถที่จะช่วยเหลือลูกหลานได้ก็ให้เราได้ภาวนาจิตถึงท่าน นะ ท่านจะช่วยเราได้ ถึงจะตกทุกข์ได้ยากยังไงคอยนึกถึงท่านเคารพศรัทธาท่านเชื่อในบารมีของท่านท่านก็สามารถที่จะบันดาลบันดลช่วยลูกหลานได้ นะปู่เชื่ออย่างนั้น
อืม
เชื่อใน บุญบารมีของ องค์ปู่ท่าน
ค่ะปกติปู่เคยมาหาปู่ไหมคะ
บ่อย
บ่อย
บ่อยมาก
บ่อย
เพราะท่านเนี่ยเคยมาบอกโดยซ้ำไป ว่าท่านอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
อยู่ต้นโพ
อยู่ต้นโพ
นั่นแหละคือที่มาที่ไปที่ได้หุ่นหลวงปู่ได้ประดิษฐานในต้นโพ
อืม
ก็คือมี น้องๆเนี่ย ลูกหลานเนี่ย ทิศพันธ์เนี่ยแหละเขาเป็นสะพานบุญให้
อืม
ได้รูปท่านมาประดิษฐานตรงนี้ ทั้งสามองค์เนี่ยทั้งสามรูปเนี่ย สามฐานของท่านเนี่ยมาประดิษฐานตรงนี้
อ๋อพี่พันธุ์ เป็นคนที่มาสร้าง
ใช่จะเป็นสะพานบุญให้ตรงนี้แต่ก่อนปู่ก็ยังอยู่กับต๊อบเล็กๆนั่นแหละปฏิบัติ
อืมแปลว่ามานานแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ลูกหลานได้มาเจอ
กี่ปีแล้วคะพี่พันธุ์มาสร้างตรงนี้กี่ปีแล้ว
อันนี้นี่ยังไม่ถึง2 ปีนะนี่สร้าง
สร้างได้ใหญ่ขนาดนี้ไม่ถึง 2 ปี
ศาลาเนี่ยยังไม่ถึง 1 ปีด้วยซ้ำไป
ปีกว่า
<laughs> ปีเศษๆนี่ เร็วมากหลายคนก็บอกว่าโอ้เร็วมากเลย
ปี 2 ปีเลย
นั่นแหละ ประมาณนี้
อ๋อพี่พันธุ์ใช่ไหมเนี่ย
เข้าปีที่สอง
ปีที่สอง
ตายายเนี่ย ปู่คิดว่า มันมีเลข8
อืมแปด
กับเลข4
แปดกับสี่
ท่านมาสองคน
อืมมาคู่กันเลยไหมคะแปดกับสี่
มาคู่กัน2 8 4
284
284
อืม
ที่ฝันเห็นคุณพ่ออะไรนะ
ลองดู พ่อปู่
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 ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เป็นเลขสูงอะเนาะ
ใช่
มาสองคน
แต่ถ้ามาแบบนี้ลักษณะนี้มาแบบเราไม่ตั้งใจ ตั้งตัวไม่ติดเนี่ย
ค่ะ
ก็คือครึ่งหนึ่งท่านก็เป็นเทพครึ่งหนึ่งก็เป็นจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้เนาะ
อื ม ค่ะ
ก็เราไม่เอาเลขศูนย์มาใส่หรอก
อืม
เอาเป็นว่า ปู่ก็แปลกแล้วใช่ไหม
ค่ะแปด
เลขสี่นี่ได้มายังไง
แปดสี่
ปู่ก็ว่าผู้หญิงเนี่ย มันก็ต้องเลขสี่
เลขสี่
แล้วมาสอง
อืม มาสองคน
อ่า
เอาตีให้แล้วนะ
มาสองคนก็
842นะคะแล้วสองตัวล่ะคะเอา
2842
ใช่
ตัวไหนดีถ้าสองตัว
สองตัวถ้าสองตัวก็สอง สองอาจับอะไรมาใส่
แล้วจับใส่เอา
ก็ 28 ก็ได้24ก็ได้
กับ
28 24
2824
42 24 28
หรือ 84
84 นะคะ
82
จับคู่ในสามตัวนี้เนาะ
เลขความฝันปู่อนุชิตนะคะ
สามตัวก็ 284
วันปู่อนุชิต
อย่างเงี้ยเราก็วนเนี้ยเลขสามตัว
ค่ะ
อืม
เนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ว่ามันก็พิจารณาวิจารณญาณกันดูเนาะ
อ่า
ครับ
ปู่ก็ตีให้ได้ประมาณนี้
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างนี้